มาใน multi แรกเลยนะครับ โอ้แบบนี้ อือหือ step แรกก็มี เอส เอส อาร์ มาเลยนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง PPZShin Channel กับเกม Soul Land Reload นะครับ วันที่ผมอัดคลิปนะครับมีกิจกรรมตามหาเศษปู่ทวดถังซานราชาแห่งการสังหารถังเฉินเข้ามาด้วยนะครับ ในกิจกรรมนี้นะครับมีทั้งกิจกรรมที่เราสามารถเล่นกิจกรรมรายวันนะครับเพื่อเก็บเศษนะครับเอาเพชรไปแลกเศษตัวละครนะครับรวมไปถึงกิจกรรมที่เราต้องเสียตังค์เพื่อซื้อเศษตัวละครมานะครับ ถังเฉินนะครับเป็นตัวละครระดับ เอส เอส บวกตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ซึ่งผมลองดู skill คร่าวๆแล้วนะครับลักษณะจะคล้ายๆกับถังห้าวนะครับเป็นตัวละครที่เน้นพลังทำลายนะครับทางด้านกายภาพนะครับผม ในกิจกรรมนะครับมีการแจกเศษทั้งหมด เก้าสิบ เศษด้วยกันนะครับ ในการที่เราจะอัญเชิญถังเฉินมาใน ไอ ดี ของเรานะครับเราจะต้องใช้เศษทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ เศษเลยนะครับเพื่อนๆ เราไปชมกิจกรรมที่เข้ามาใหม่กันดีกว่าเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเสียเพชรนะครับในการไปแลกเศษถังเฉินนะครับ ในกิจกรรมก็มีการแจกเพชรกับเศษตัวละคร เอส เอส และก็เศษตัวละคร S อีก สาม วันนะครับ นอกจากนี้นะครับในกิจกรรมก็ยังมีการแจ้งนะครับว่าเราจะได้ไอเทมที่ไปแลกของรางวัลยังไงบ้างนะครับซึ่งไอเทมนั้นก็เป็นเกี่ยวกับหูกระต่ายของเสี่ยวอู่นะครับกับเศษกระต่ายน้อยนะครับ ในการที่เราจะตามหา สี่สิบ เศษที่เหลือนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เราสามารถเติมเงินเพื่อแลกซื้อเศษถังเฉินได้นะครับ ในเกมนะครับจะมี สอง ส่วนด้วยกันที่เราสามารถหาเศษถังเฉินส่วนที่ขาดไปอีก สี่สิบ เศษได้นะครับซึ่งส่วนตัวผมแล้วนะครับแนะนำว่าอีกอันหนึ่งคุ้มกว่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูตอนท้ายๆคลิปนะครับ ถังเฉินมาพร้อมกับ skin หนึ่ง skin นะครับซึ่ง skin นี้นะครับบอกเลยนะครับว่าโอ้โห เป็น skin ที่เท่แล้วก็ดูน่ากลัวมากเลยนะครับ แต่ที่น่ากลัวกว่า skin นี้ก็คือราคาของ skin นะครับเพื่อนๆ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญเลยนะครับ ในกิจกรรมการเก็บเศษถังเฉินก็ยังสามารถเก็บเศษถังเฉินเพื่อเอามาแลกของรางวัลอย่างเช่นเศษถังห้าวแล้วก็เพชรแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆ ในกิจกรรมก็ยังสามารถเอาเพชรที่เราสะสมนะครับมาแลกของรางวัลต่างๆอีกมากมายนะครับ อย่างเช่นเศษของถังเฉินนะครับ แล้วก็เศษของตัวละครระดับ เอส เอส บวกอีกนะครับ เรายังสามารถเอาเพชรของเรานะครับมาแลกของรางวัลที่ใช้อัพอุปกรณ์ แล้วก็อาวุธให้เป็นระดับสีม่วงแล้วก็ระดับสีส้มจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ในการเล่นกิจกรรมรายวันนะครับ ยังมีการแจกน้องกระต่ายตัวนี้เพื่อที่จะเอามาแลกของรางวัลในกิจกรรมนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นกิจกรรมการเล่นโหมดเนื้อเรื่องแบบ normal นะครับ เมื่อเราเล่นครบตามจำนวนรอบที่เขากำหนดนะครับ เราก็ยังสามารถได้รับเศษถังเฉินไปแบบฟรีๆได้เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถหาเศษถังเฉินอีก สี่สิบ เศษได้นะครับ ตรงนี้ไงล่ะครับเพื่อนๆ เราสามารถหาเศษถังเฉินอีก สี่สิบ เศษรวมถึงเศษถังห้าวแล้วก็เพชร โดยการเติมเงิน ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญครับ ผมก็ได้แนะนำกิจกรรมเก็บแลกและก็ซื้อเศษถังเฉินให้กับเพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมที่สายเติมน้อยหรือสายฟรีสามารถเล่นเกมนี้ได้โดยการที่เราเก็บ เก้าสิบ เศษก่อน แล้วก็รอกิจกรรมรอบหน้าวนมาใหม่ แล้วก็เก็บอีก สี่สิบ เศษที่เหลือนะครับ จะประหยัดงบมากๆเลย ส่วนคนที่มีกำลังเติมนะครับ ก็สามารถเติมได้ทันทีอีก สี่สิบ เศษ โดยใช้งบประมาณไม่มากนะครับ เรียกได้ว่าเจ็บแต่จบนะครับ รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับเกม Soul Land Reload ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน